เป็นการแข่งขันในประเภททีมหญิงครับเป็นการพบกันระหว่างสโมสรวอลเลย์บอล สุพรีม-นครศรีธรรมราชหรือสุพรีม-นครศรีนะครับวันนี้ลงเล่นที่ชลบุรีนะครับพบกับ สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมานะครับในตอนนี้สุพรีม-นครศรีนำอยู่สองต่อหนึ่งเซตต้องการอีกเซตเดียวนะครับก็จะชนะครับขณะที่นครราชสีมาต้องการอีกหนึ่งเซตเพื่อที่จะไล่ตีเสมอนะครับเป็นสองต่อสองแล้วก็ไปลุ้นกันในเซตที่ห้าครับ ซึ่งจะเล่นกันแบบเซตสั้นนะครับเล่นกันเพียงแค่สิบห้าคะแนนเท่านั้น วันนี้ไม่แน่นะครับทั้งสองคู่เนี่ยที่เราจะถ่ายทอดสดกันให้ชมเนี่ยอาจจะได้ชมเกมยาวเลยนะครับอาจจะถึงห้าเซตทั้งสองคู่เลยก็ได้ ชมต่อครับการแข่งขันในเซตที่สี่ สุนตาต้องเคาะข้ามไปก่อนครับขึ้นมา ให้จรัสพรนะครับตัวนี้ขึ้นมา ตีสบายๆเลยครับนี่ครับ ไหลหลังมาให้จรัสพรบรรดาศักดิ์ คะแนนแรกนี่เป็นของ นครราชสีมาครับ บอลแรกโอเคเลยครับขึ้นมาอัชราพรคงยศ ไปเอาทัชครับ หนึ่งคะแนนเท่ากัน อัชราพรเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาวนิดาโคตรเรืองรับบอลแรกดีลูกนี้ขึ้นมาตีนะครับรัศมีสุภมูล ตีใส่บล็อกของ suprem เลยนะครับ สองหนึ่งครับนครราชสีมานำอยู่ ปิยธิดาระสูงเนินครับ เสิร์ฟให้ korat ครับลูกนี้บอลแรกล้น ต้องกระตุ้นเพื่อนเลยครับข้ามมายังรับได้ทันต้อง under ขึ้นมาครับไอรักขึ้นมาตีเอาทัสแล้วลงหรือเปล่าออกครับ บอลไปถูก จรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับ ไล่ขึ้นมาเป็นสองคะแนนเท่ากัน อารีรัตน์สนอเสียงครับเสิร์ฟมาแรงครับตรงนี้บอลออกหลัง สามสองครับ นครราชสีมานำอยู่ จรัสพรบรรดาศักดิ์ครับ เสิร์ฟมาตรงนี้บอลแรกโอเคเลยครับขึ้นมาตีเอาทัสตรงนี้ทำได้เยี่ยมครับ ดูจะมีความมั่นใจมากขึ้นครับในตอนนี้ ทางสุพรีม-นครศรีนะครับ พรพิมลกันบางนะครับ ไปเสร็จก็ มาเสิร์ฟเลยครับแต่ว่ามา พรพิมลนี่ต้องไปฝึก action อีกนิดหนึ่งครับถ้าฝึก action อีกนิดหนึ่งแล้วเนี่ยจะเป็นนักวอลเลย์บอลที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ตีก็ดีทุกอย่างอย่างดีหมดแต่ว่า action ไม่ได้ครับ เซตมาไหลหลังมาตีลูกนี้ ไปโดน กรวิกาอภิญญพงศ์นะครับตัวเซตเนี่ยบอลเปลี่ยนทางออกข้าง สี่คะแนนเท่ากัน สุทัศตาเชื้อบุริมนะครับเสิร์ฟมา ตัวนี้อ้าวบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับอ่าต้องยกให้สูงอ้าวรอครับ <laughs> ข้ามมาโอ้โหหัวเราะกันกากเลยครับผิดจังหวะนิดหนึ่งก็เลยโดนสวนมาเสียคะแนนแบบไม่น่าเสียครับ เนี่ยครับวนิดาโคตรเลืองครับขึ้นมาแล้วพลาดไปเองครับต้องฟรีเหมือนกับฟรีบอลมาให้แล้วฟรีบอลมาให้เนี่ยตัวเองนั้นไม่อยู่ในสภาพที่สามารถจะรับได้อยู่แล้วครับ ขึ้นมาวนิดาขึ้นมาตีเอาทัสครับ ขยับขึ้นมาเป็นห้าคะแนนเท่ากัน กัปตันทีมของนครราชสีมานะครับวนิดาโคตรเรียง เสิร์ฟมา ยกมาสูงขึ้นมาตีแล้วโอ้โห น้องเพียวนะครับ ตีใส่ปิยธิดาละสูงเนินเลยครับหงายหลังเลยครับปิยธิดา คะแนนยังเกาะกันอยู่ครับเซตที่สี่ตรงนี้ปิยธิดาตีมายังรองได้ทันเซตขึ้นมาครับจากสามเมตรตีเอาทัสครับแต่ว่ายังไม่ตายครับ วนิดาวนิดาเคาะข้ามมาเอ้าโอ้โห คะแนนนี้จริงๆน่าจะเป็นของ ทางสุพรีมมากกว่านะครับ นี่เขาเคาะข้ามมาให้เฉยครับแต่ว่า วิ่งเข้าไปรับไม่ทันเอง น่าเสียดายครับ สุทัศตาตีจากสามเมตรติดวนิดาครับสวนกลับอีกครั้งหนึ่งทำได้เยี่ยมครับรัศมีสุภมูล นครราชสีมานำแล้วนะครับเป็นเจ็ดต่อหก ไหลหลังมาลูกนี้ไม่ดีครับแล้วต้องเคาะข้ามมาก่อนแล้วโดนสวนเลยครับลูกนี้ อ้าว บล็อกล้นออกครับ แปดต่อหกครับเป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งแรกนะครับในเซตที่สี่ นครราชสีมานำสุพรีมนครศรีอยู่นะครับแปดต่อหก ต้องการเซตนี้นะครับ นครราชสีมาเพราะว่า ตามหลังอยู่หนึ่งต่อสองเซตนะครับถ้าได้เซตนี้ก็จะไล่ขึ้นมาเป็นสองเซตเท่ากันนะครับ แล้วก็ต้องไปลุ้นกันใน เซตที่ห้านะครับ ขณะที่ สุพรีมนี่ คงจะไม่อยากจะให้นครราชสีมานั้นได้เซตนี้อย่างแน่นอนครับต้องชนะไปเลยครับชนะ สามหนึ่ง หัตถยาครับจะเสิร์ฟให้นครราชสีมา บอลแรกเนี่ยโอเคเลยครับลูกนี้หลอกสวยมากครับ วันนี้วรรณพร วิชพรมนะครับตัวเซตของ สุพรีมเล่นได้ดีเล่นบอลเร็วครับวรรณพรยังรับเอาไว้ได้จากสามเมตรตีแล้วพลิกเน็ตนิดหนึ่งไม่ทันครับกลายเป็นดีไปครับลูกตีของสุทัศตาเชื้อบุริมครับ แปดคะแนนเท่ากันครับลูกนี้อ้าวไม่กล้าเล่นครับ นำอยู่เก้าต่อแปดครับนครราชสีมา บอลแรกโอเคเลยครับเซตขึ้นมาลูกนี้ให้น้องเพียวนะครับอัชรพรคงยศครับขึ้นมาตีแต่ว่าติดบล็อก พรพิมลกันบานนะครับต้องฟรีบอลข้ามมาแล้วหัวเสาลูกนี้ตีออกไปเองหรือเปล่าตีออกไปเองนะครับ อ่า ปิยธิดาระสูงเนิน ตีเสียไปเองนะครับปิยธิดา น้องเพียวเสิร์ฟมาครับ ลูกนี้เอาแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งโดนเลยครับโอ้ สุพรีมขึ้นนำแล้วนะครับในตอนนี้เป็นสิบต่อเก้าครับ วันนี้นี่สมาธิในเซตนี้เนี่ย เสียเยอะมากนะครับผู้เล่นของนครราชสีมา ไม่เหมือนเดิมครับไม่เหมือนเดิม
ครับเริ่มเริ่มมานี่รู้สึกจะแน่นอน แต่ตอนนี้รู้สึก จะลำบากแล้วครับทางด้านของนครราชสีมา
ครับ ปิยธิดาระสูงเนินครับจะเสิร์ฟ ปิยธิดาเสิร์ฟขึ้นมาลูกนี้สุทัศตารับบอลได้ครับลูกนี้แล้วก็ย้อนมา ขึ้นมาแล้วไม่กล้าจะตีแรงครับ สองจิตสองใจครับพรพิมลจันบาง ยังนำอยู่นะครับสิบเอ็ดต่อสิบครับนครราชสีมา ปิยดาเสิร์ฟมาลูกนี้จะเล่นบอลเร็วครับขึ้นมาสุทัศตาขึ้นมาตีบอลโค้งแต่ว่าเบาเกินไปแล้วโดนหัวเสาครับอ้าวมา โอ้โหไปเจอบล็อก ตีแรงเลยครับลูกนี้ยังรับไว้ได้ครับอีกครั้งหนึ่งว่าไงครับมาหัวเสาขึ้นมาตีคราวนี้เอาทัชครับรัศมีสุภมูล นี่ครับจังหวะจากโคนแล้วนี่นครศรีมาในจังหวะจากโคนดีกว่านะครับเก๋ากว่า ต้องชมเลยครับว่ากรวิกานี่เซตแจกบอล ทำให้ บางทีหน้าบล็อกของคู่ต่อสู้นี่บางทีจับไม่ทันนะครับ ขึ้นมาย้อนมาลูกนี้ยังรองได้ทันครับกรวิกาพิญญาพงศ์จากสามเมตรต้องฟรีบอลครับ เซตมาให้อารัตอารัตตีบอลโค้งมาเบาเกินไปกรวิการรับไม่ได้ขึ้นมาจากสามเมตรเหมือนกันตีออกครับลูกนี้ปิยธิดาระสูงเนิน เล่นไปเล่นมาแล้วสะดุดเฉยๆครับปิยธิดาระสูงเนิน ดูครับ ล้นออกหลังเยอะมาก ไล่มาครับสิบเอ็ดต่อสิบสอง เล่นมาบอลเร็วเยี่ยมมากครับ จรัสพรบรรดาศักดิ์ สิบสามต่อสิบเอ็ดครับ ไปทำคะแนนเสร็จก็ลงมาเสิร์ฟเลยครับจรัสพรอ้าวบอลล้นลูกนี้อ่าแล้วให้ วนิดาเคาะข้ามาครับ จากหลังเหมือนกันครับตีมาแต่ว่าติดกับวิกาพิยพงศ์อีกครั้งหนึ่งครับวนิดายอดมาเอาติดครับอืม ยอดเหมือนกันครับเอากลายเป็นดีอ่าต้องฟรีบอลข้ามมาก่อนครับ เซตมาตีบอลแรงเลยครับยังรองได้ทันครับพรพิมลการบาง ตีอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ติด อีกครั้งหนึ่งยังรับเอาไว้ได้ครับโอ้คะแนนนี้มันมากครับจากสามเมตรตีใส่เลยครับโอ้โห สนุกมากครับคะแนนนี้สนุกมากจริงๆครับ มาแล้วครับในตอนนี้ สิบสองต่อสิบสามนะครับ พรพิมลกันบางครับจะเสิร์ฟ พรพิมลเสิร์ฟมา เล่นบอลเร็วสวยมากครับ ต้องอาศัยหัตถยาบำรุงสุขเนี่ยนะครับที่มาช่วยทำคะแนนจากบอลเร็วนะครับ
สิริมามานะจิตเข้าหมายเลขสิบสี่ออกหมายเลขสิบห้า ปริยาพิมพ์ได้เข้าครับ
นครราชสีมาเปลี่ยนเอาสิริมามานกิจลงมาครับ ลงมาเสิร์ฟเลย สิริมา ลงมาเสิร์ฟมาบอลฮุกลงเร็วมากครับแต่ว่าไม่มีปัญหาย้อนมาตรงนี้ยังรองได้ทันนะครับเซตขึ้นมาวิดาวิดาตีแรงครับแต่ว่ายัง รับไม่ได้ขึ้นมาสวนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตีล้นออกหลังไปครับ สุทัศตาวันนี้ หลุดเยอะครับหลุดเยอะมาก
ทีมนครศรีขอเวลานอกครั้งที่หนึ่งครับ
ก็เป็นการขอเวลานอกครั้งแรกเลยนะครับของทางสุพรีม-นครศรีนะครับ ต้องการเซตนี้นะครับนครราชสีมาเพื่อที่จะไล่ขึ้นมาเป็นสองเซตเท่ากันนะครับแล้วก็ไปลุ้นกันในเซตที่ห้า ดูครับจะทำได้หรือเปล่าครับปิยธิดาละสูงเนินครับตัวความหวังของนครราชสีมา ยัง ไม่ค่อยต่อเนื่องครับวันนี้ สีมาเสิร์ฟต่อครับ สิริมามานากิ สิริมาเสิร์ฟมาบอลฮุกแต่ว่ายังรับได้เยี่ยมนะครับขึ้นมาตีเอาทัชครับตรงนี้อ้าว สีมาต้อง under ให้สูงเอาไว้ขึ้นมาตีครับวนิดาโคตรเรือง เซตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจากสามเมตรตีบอลโค้งล้นออกหลังไปครับ ว้า สิบหกต่อสิบสองครับนำอยู่สี่คะแนนในตอนนี้นครศรีมา น่าจะเป็นเซตที่ไม่ยากแล้วนะครับสำหรับนครนครราชสีมาครับ ดูองค์ประกอบทีมวันนี้นี่ถือว่านครศรีมายังมีองค์ประกอบทีมที่ดีกว่านะครับ ทั้งผู้เล่นที่ฝีไม้ลายมือนั้นใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือประสบการณ์นะครับประสบการณ์นั้นสูงกว่า ขณะที่ทางสุพรีม-นครศรีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกดาวรุ่งนะครับ
ครับ
บางคนยังเรียนหนังสืออยู่เลยนะครับดังนั้นประสบการณ์ในการเล่นแล้วเนี่ยเมื่อเจอกับแรงกดดันหนักๆแล้วเนี่ยพวกนี้จะแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ
ครับก็มีอย่างอัชรพรคงยศนะครับหรือว่าสศิวิมลแสงปานนี่ก็ยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาสินีอยู่ครับ
กับสิริมามานะกิจครับเสิร์ฟสองคะแนนแล้วนะครับในตอนนี้คะแนนที่สามจะได้หรือเปล่าครับตีมาตรงนี้ติดบล็อกต้องยกให้สูงก่อนครับ ก่อนที่จะฟรีบอลนะครับให้นครราชสีมาเล่นแล้วจะเล่นเร็วครับตรงนี้ขึ้นมาตียังรับได้ครับขึ้นมายันอีกครั้งหนึ่งรองทันครับยกให้สูงตรงนี้ตีเอาทัสครับ อ่าต้องให้ พรพิมลตีบอลโค้งมาแล้วเล่นหัวเสาตีใส่ทัสครับตรงนี้ยังได้ครับ อีกครั้งหนึ่งตีสวนมาเลยครับโอ้เสาอากาศครับ บอลไปโดนเสาอากาศออกไปครับสุทัศตาเชื้อบุริม
แม่ลูกนี้บอลมันมุมมากไปหน่อยนะครับพยายามตีหักเข้ามาแล้วแต่ก็ไม่พ้น เสาอากาศนะครับ ทำให้นครราชสีมาหนีไปเป็น สิบเจ็ดต่อสิบสอง แล้วทางสุพรีม-นครศรีก็
โอ้โห
ขอเปลี่ยนตัวหน่อยครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวมานะครับทางกมลชนกตรีรัตน์นะครับหมายเลขสิบเก้า ลงไปแทน ลงไปในสนามแล้วครับตอนนี้มาช่วยในเกมรับ
กับลูกนี้หยอดมายังยกได้ครับต้องเคาะข้ามมาก่อนครับ บอลแรกเล่นบอลจังหวะสองเลยครับมาทางสุพรีมต้องเคาะข้ามอีกครั้งหนึ่งพรพิมลกันบางรับบอลแรกไว้ได้หัวเสาให้กมลชนกตีครับลูกนี้ตีติดกมลชนกอีกครั้งหนึ่งลูกนี้แต่ว่าบล็อกรออยู่แล้วนะครับโอ้โห
โอ้ลูกนี้ ทำได้ดีนะครับสำหรับ ปรียาหินคำนะครับ
กับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนนะครับปิดหน้าบล็อกได้ดี
โอ้โหนี่ลงมานี่เสิร์ฟอยู่คนเดียวนะครับสิริมามานะกิจครับของ korat ครับลูกนี้แล้วเสิร์ฟดีอีกโอ้โห นี่เปลี่ยนลงมานี่ถือว่าเป็นเป็นตัวโจ๊กเกอร์เลยนะครับ
ครับ
เปลี่ยนลงมาแล้วทำคะแนนอยู่คนเดียวตอนนี้ สี่ห้า คะแนนแล้วครับสิริมามานะกิจ
หนีไปสิบเก้าต่อสิบสองนะครับ จะเรียกเวลานอกแต่ไม่ได้ครับ อ๋อตอน ผู้ตัดสินที่หนึ่งให้นะครับให้ให้เป็นเวลานอกนะครับ ของทางสุพรีม-นครศรีครับ โดนทิ้งไปถึงหกเจ็ดคะแนนนะครับตอนนี้ นครราชสีมานำไปสิบเก้าต่อสิบสองนี่นิพนธ์จัดแจ้งต้อง เรียกเวลานอกนะครับ
ครับนี่ครับ กองเชียร์ของสุพรีมบอก อย่าท้อครับ
ยังสู้ได้อยู่นะครับ มีแนวโน้มที่จะได้ดูในเซตที่ห้ากันแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอล ของทีมหญิงคู่นี้ ครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันในเลกแรกนะครับ แล้วเราจะพักอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็จะมาเริ่มการแข่งขันในเลกที่สองต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะมีความเข้มข้น ไม่แพ้ เลกแรกที่ผ่านมานะครับ
ครับ สีมามนัสกิจครับเสิร์ฟต่อบอลแรกโอเคครับเน็ตไหลหลังมาแต่ว่าไม่ถนัดเท่าไหร่ครับลูกนี้ขึ้นมาตีตีเบาเกินไปแล้วโดนเคาะข้ามมาเยี่ยมมากครับ วันนี้ ทำอยู่คนเดียวครับ <laughs> โอ้โหวันนี้ดาโคตรเรือง
โอ้โห เปลี่ยนตัวอีกแล้วครับ สุทัศตาเชื้อผู้หลิมลงไปในสนามไปแล้วครับ แต่แต้มก็ยังเป็นนครราชสีมานำไปยี่สิบต่อสิบสองครับ
ดู ครับ สื่อมามานากิจครับ เสิร์ฟต่อ สุทัศตารับบอลแรกโอเคครับเซตขึ้นมาสุทัศตาตีเอาลงครับลูกนี้ว่า ดูเหมือนบอลเนี่ยเหมือนน่าจะออกนะครับแต่ว่าบอลไปฮุกลงตรง เส้นหลังพอดีเลยครับ
ครับ ยังตามอยู่ไกลพอสมควรนะครับสิบสามต่อยี่สิบครับ
ครับ อ้าวไปพลาดเองลูกนี้ต้องช่วยกันแก้แต่ว่าแก้ไม่ทันแล้วครับ รับบอลแรกไม่ดีเองครับวันนี้
นี่ครับพิยพิดาถนัดบอลตีมากกว่านะครับบอลในเกมรุก บอลรับบอลแรกนี่ยังไม่ดีนะครับ
ผู้เล่นส่วนใหญ่แล้วนี่จะถ้าเกิดว่าคนไหนเล่นบอลรับก็รับอย่างเดียวครับ
ครับ
ลุกก็ลุกอย่างเดียว ลูกนี้เยี่ยมมากครับวันนี้ นี่เซตนี้จะเป็นเซตของวนิดาโคตรเลืองเลยครับกัปตันทีม
ครับ
ทำอยู่คนเดียวครับวนิดาโคตรเลือง
ดีทีเดียวครับวนิดาโคตรเรืองในเกมนี้
เล่นดีมากครับวนิดาบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับลูกนี้ต้องสวนมาเลยครับแต่ว่าติดวนิดาซ้ำอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ไม่เหลือครับ เยี่ยมครับน้องเพียวครับอัชราพรคงยศ สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด โอ้โหแต่ว่าจะไล่ไล่ยังไงครับไล่เหนื่อยเลยครับ
ครับ
ศศิวิมลแสงปานครับเสิร์ฟ อ้าวนี่นะครับวัยรุ่นยังเป็นอย่างนี้นะครับวัยรุ่นใจร้อนครับ อ่า
เพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับแล้วก็เพิ่งอายุจะครบอายุครบสิบเก้าปีเมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับสำหรับศศิวิมล
หัตถยาบำรุงสุขเสิร์ฟบอลฮุกดีจริงๆครับนี่ครับวันนี้มีมีทุกอย่างเลยนะครับนครราชสีมา บอลเสิร์ฟก็บอลดีบอลรับก็ดีนะครับ
ครับ
โอ้โห มาดูครับอีกลูกหรือเปล่าครับหัตถยาต้องการอีกสองคะแนนแต่ว่าคราวนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ <laughs> โอ้ แม่ชมไม่ได้เลยหัตถยาเนี่ย
ฟอดกันครับแต่ก็ยังเป็นต่ออยู่เยอะนะครับ แต้มนำอยู่เยอะยี่สิบสามต่อสิบหกครับ
รับได้ครับลูกนี้ต้องจาพรครับ ลูกนี้ จาพรทำหน้าที่เป็นตัวเซตเตอร์ครับเป็น co-setter เลยครับ under ให้แต่ว่าลูกนี้ขึ้นมาตีตีพลาดไปครับตียา
ครับ นี่ครับดูอีกครั้งครับ ตั้ง under นะครับแต่ตีไม่ผ่านนะลูกนี้
อือหือหลอกสวยมากครับลูกนี้
ยังดุดันนะครับปิยธิดา
เอาละครับ เป็น set point แล้วนะครับของนครราชสีมาครับ เจ็ด set point ปริยาเสิร์ฟครับ ปริยาเสิร์ฟพลิกเอาโอ้โหเกือบบอลเกือบจะลง ขึ้นมาตีบอลซ้ายครับปริยารับได้ต้อง under ให้สูงสามเมตรตีบอลโค้งมานะครับวนิดาโคตรเรือง โดนหัวเสาลูกนี้ตีเอาทัสครับปริยาไม่ทันครับ สิบแปดต่อยี่สิบสี่ เซฟไปได้หนึ่ง set point นะครับแต่ว่ายังเหลืออีกหก set point
เปลี่ยนตัวบ้างครับทางนครราชสีมา ตอนนี้จะเล่นเกมรุกนะครับจะเป็นฝ่ายรับเสิร์ฟนะครับแล้วก็รัศมี หมายเลขแปดก็ลงมาแล้วครับ
เอาตัวชัวร์ๆลงมาดีกว่า
ครับ
<laughs> เออเอาปริยาลงมานี่ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ครับยัง ยังวัยรุ่นอยู่ บอลแรกมาครับรัศมีบอลสองต้อง under ข้ามมาก่อนครับปิยดาละสูงเนินเอาละครับลูกนี้ขึ้นมาตีเอาทัสโอ้ เซฟไปได้สองแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่ายังเหลืออีกห้านะครับ
ลูกนี้บอลที่หมุนตีนี่ครับดูครับ เห็นบล็อกคู่มาก็ขอเอาทัชแล้วครับแล้วก็เป็นคะแนนไล่มาสิบเก้าต่อยี่สิบสี่ ก็ต้อง เบรกเกมนะครับทำสุทธิชัยชายมาชีครับนี่ครับโค้ชของนครราชสีมาขอเวลานอกเลยครับตอนนี้ ต้องดึงผู้เล่นออกมาก่อนนะครับ วนิดาต้องบอก ลูกทีมนะครับต้องใจเย็นๆนะครับ อีกคะแนนเดียว ได้เปรียบเยอะครับเพราะว่าจะได้เป็นฝ่ายรับบอลเสิร์ฟแล้วก็จะเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกมา
ครับ
วันนี้ได้ดูเกมกันยาวๆนะครับจบจากทีมหญิงคู่นี้ก็จะเป็นทีมชายก็ถือเป็นบิ๊กแมตช์ ปิดสนามเรกแรกเลยนะครับ ชลบุรี อีเทคแอร์ฟอร์สจะพบกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นมไทยเดนมาร์ก
ครับอย่าพลาดนะครับประมาณ สิบหกนาฬิกาเศษๆนะครับวันนี้สยามทีวี ทรูวิชั่นหกสิบเก้าของเราถ่ายทอดสดให้ชมนะครับก็เซตแรกนะครับเซตนี้ครับเซตที่สี่เนี่ยเป็นของทางนครราชสีมาครับชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะครับ สองเซตเท่ากันแล้วนะครับในตอนนี้ต้องไปตัดสินกันในเซตที่ห้านะครับ เดี๋ยวเราพักชมโฆษณากันนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาชมการถ่ายทอดสดทางสยามกีฬาทีวีทรูวิชั่นหกสิบเก้ากันต่อครับ